ที่พึ่งสุดท้ายของเราทำไมเราต้องหาที่พึ่งสุดท้ายนะเพราะว่าร่างกายของเราเนี่ยมันเกิดแล้วมันก็ต้องดับไปไม่ว่าทุกใครๆก็ไม่พ้นเพราะมันเป็นอาจารย์ใหญ่และใครก็ปฏิเสธไม่ได้ถึงเราจะมีความโลภความโกรธความหลงเป็นพื้นฐานยังไงแล้วแต่แต่ถึงจะตายแล้วก็ความโกรธก็ไม่มาไม่ก็ไม่มาแต่มันจะพาเราไปมันก็จะพาเราไปไปที่ไหนไปที่จริงที่เราต้องการ ดังนั้นเนี่ยพระพุทธเจ้าของเราเป็นศาสดาเอกของเราที่ท่านประกาศศาสนาขึ้นมาท่านก็แสวงหาสิ่งที่ไป ไปแล้วไม่กลับท่านก็แสวงหา สถานที่ไปไปแล้วไม่กลับไปอย่างไรพระองค์นั่นก็บำเพ็ญธรรมลมลุกคุกคานไปทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อจะให้พ้นจาก สิ่งที่ ทุกข์ทรมานทั้งหลายก็คือขันธ์ห้าของนั่นเองดังนั้นพระองค์ท่านก็พยายามภาว ปฏิบัติจนถึงที่สุดแต่ก็ไม่ลุกถึงธรรมการที่พระองค์ท่านลุกถึงธรรมนั้นก็รู้สึกเกือบจะไม่ได้ภาวนาเพียงแต่นั่งกำหนดจิตปกติธรรมดา ไม่เคร่งเครียดไม่เร่งความเพียรเท่านั้นเองพระองค์ท่านก็ลุกถึงสมาธิ สมาธิของพระองค์ท่านนั้นคือสมาธิที่ เห็นแล้วไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย